เฮ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมเลย เดินเล่นดีกว่า เอ๊ะ นั่นอะไรวะ รีบเดินไป โอ้โอ้ขากูโอ้เออเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งแรงเกินโอ้ถลายเลย นี่ พี่เขาเล่นอะไรกันเหรอ อืม อืม ใครเนี่ยอ๋อ น้องชายพี่ พี่มาดูมวยปั้มอยู่น้องสนใจมาดูด้วยไหม อืม ลองดูก็ได้ครับพี่ โอเคงั้นขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาก่อนไอ้สมชาย ครับพี่ เฮ้ย สนุกจริงๆมันคืออะไรวะทำไมพี่เขาบอกว่าสนุก ไหนดูหน่อย อ๋อ ฉันไม่อยากสู้ได้จะให้ฉันมาสู้ทำไม เฮ้โดนหนุ่มน้าแน่ เอาคืนค่าขนมหนุ่มนะอือ โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ พี่เขาปลิวไปไหนอะแล้ว เอิมพี่มวยปั้มจริงใช่ไหม ใช่น้อง มวยปั้มบ้านไหนวะเนี่ย หัว หัวขาดเลยอ่ะหัวแตกเลยอ่ะ เอ้ย What the sigma เออเฮ้ยทำไมตายง่ายจังวะ ใช่ใช่ เออไม่สนุกเลย ขอคนใหม่ดิ ได้ จานคือเวที จะจะส่งคนที่แข็งแกร่ง ที่สุดขึ้นมา สองคนเพื่อมาสู้กัน ฉันจะเลือกคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ นายสมชายอ๋อใครวะ นายสมชายอ๋อทำไมเป็นหัวหมา เออ ผีไฟลืมติด โอ้โทษทีน้อง และอีกคนก็คือเต้เน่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  คุณลุงสมศักดิ์ยังไงล่ะขึ้นมาท้าดวลเลยได้เลยครับคุณลุงสมศักดิ์และ ผู้บ่าวสมเกเอ้ยสมชายครับ ทำไมต้องเป็นกูวะเนี่ย ขึ้นมาได้เลยครับ คุณนายสมศักดิ์และคุณลุงสมเอออะไรวะ ไม่ คุณสมชายและคุณสมศักดิ์ขึ้นมาได้เลยครับ นี่ผมต้องขึ้นไปจริงๆเหรอเนี่ยใช่แล้วไอ้น้องพี่ก็เคยขึ้นไปแล้วพี่โดนอัดเละเลย โอ้ชิบหายละ ลุงคนนั้นน่าจะไม่แข็งแกร่งหรอก คิดดู ดิแก่ขนาดนั้นอ่ะ ทั้งคู่ใส่กางเกงสองอันนี้ด้วยครับ ก่อนจะสู้ กางเกงอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งให้จากบนท้องฟ้าที่เก๋ที่สุดในโลก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จากท้องฟ้าแห่งพระเจ้าที่เก๋สุดมีสมนผมส่งลงไปให้แล้วสำหรับทั้งสองท่าน โอ้โห ทำไมกูรู้สึกอายจังว่าพอกูจะใส่กางเกง กูไม่ต้องอายหรอก กูไม่มี มึงไม่มีสร้างน้อยด้วยซ้ำไป จริงด้วยวะ งั้นใส่เลย ปกติเขาลอยขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะคุณลุง ใช่แล้ว ไอเด็กน้อย เพราะว่ามันคือพลังของพระเจ้ายังไงล่ะ โดนอัดแน่ไอเด็กน้อย ลุงอ่ะอยู่ที่นี่มาอยู่สองร้อยล้านปีแล้ว อืม ลุงโม โมพ่อกูโกรธแล้วฮึดเตะก้านคอ เพราะว่ามันคือมวยไทยโอ้ย อือลุงเอาแบบนี้ใช่ไหมอือ ฮึฮึอือลุงผมโกรธแล้วนะ อือ อืออือเตะ อือ อืออือเจ็บดัก โอ้ยอือไอเวนโอ้จบภายในสองนาที ผู้ชนะก็คือ สมชายนะครับ ผมจะเอาเขาลอยมาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่คือผู้ชนะนะครับ ในเกมนี้ ขอแสดงความเสียใจ เอ้ย ความดีใจ เอิมแสดงความดีใจให้กับสมชายที่ได้ตุยลงไปพร้อมกับคุณลุงนะครับ เนื่องจากแขนหักและไตพังนะครับ เดี๋ยวไตเกี่ยวอะไรด้วย ไม่ เจ็บทางเจ็บตรงอกหนักเกินไป และคุณลุงได้รับการกระทบที่ศีรษะมากเกินไปทำให้หัวแดงนิดหน่อยและหลังหักทำให้เขายืนไม่ทำให้คุณลุงสมชายยืนไม่ได้ เอ้ย สมศักดิ์ยืนไม่ได้ พร้อมพร้อมกับพร้อมกับขาของเขาที่หักเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็เลย ไม่มีใครชนะนะครับ จบได้แล้ว กูขี้เกียจ